เฮ้ยรถ เอ้ยขอยืมตังค์หน่อย
เฮ้ยทำไมอะพี่
ไอ้ขับรถไปชนนะสิ
เฮ้ยจะไปเที่ยวเหรอ
ใช่ไปกันเยอะๆสนุกดีอะไรคนละชนแล้วตลกอะไรเนี่ยขอยืมตังค์หน่อย
แล้วรถเป็นอะไรมากปะเนี่ย
โอ้
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหายหัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตายไดไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพังเลยเครื่องเสียงเงียบเหยียบไม่ไปไฟท้ายดับดอกยางกัดคลัตช์จมลงเข้าถังเหยียบเบรกวืดคอมน็อกแตรไม่ดังพื้นน้ำขังเบาะเหม็นปากเกนเยิน
นี่ถ้าพี่ไม่มีเงินสดนี่แย่เลยนะพี่
แล้วพี่ต้องทำยังไงดีล่ะ
นี่เลยสินเชื่อรถแลกเงิน ที ที บี ไดร์ฟ อนุมัติไวเบื้องต้นภายใน สามสิบ นาที สมัครง่ายมีผู้เชี่ยวชาญบริการถึงที่ทั่วไทย รถติดไฟแนนซ์หรือผ่อนหมดแล้วก็เอามาแลกกับเขาได้นะหรืออยากจะลูกหนี้เขาก็มี
ขายของนี่
ใช่สินเชื่อรถแลกเงิน ที ที บี ไดร์ฟ อยากให้คนไทยฝ่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
รถแลกเงิน ดอกต่ำอนุมัติไวไว รถแลกเงิน ที เอ็ม บี ธนาชา